วันนี้นะครับเราก็จะพามา เที่ยวสะพานมอญนะครับ สังขละบุรีนะครับ ระยะเดินทางก็ประมาณ ผมพักอยู่ชลบุรีนะครับ เดินทางมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่ากิโลนะครับกว่าจะถึงก็บรรยากาศของสะพานมอญนะครับ ก็จะมี ตอนที่เราข้ามมาที่สะพานที่ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ สร้างไว้นะครับ ก็จะดูยามเย็นก็บรรยากาศก็สวยงามนะครับ ก็ผู้คนกำลัง เดินนะครับ ข้ามมาดูในส่วนของตลาดในฝั่งของอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนเช้านี่บรรยากาศตอนเช้าจะมีน้องๆมาขายดอกไม้ นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆ หมอกเอ่อลงนะครับเพราะตอนที่ไปก็ประมาณ อ่าสิบกว่าองศานะครับนี่นะครับเราก็ใส่ชุดเตรียมใส่บาตรกันตอนเช้านะครับ ก็จะมีพระมา บิณฑบาตนะครับ เราก็เตรียมของรอใส่บาตรนะครับ ใครจะเช่าชุดหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ ถ้าใครเช่าพร้อมของใส่บาตรก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ นะครับ ก็จะมีคนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนั้นก็ที่ไปก็คือช่วงปีใหม่พอดีเลยนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้าๆคนบนสะพานก็จะ เยอะมากนะครับ เพราะว่าเดิน คนจะรีบมาทำบุญกันนะครับตักบุญใส่บาตรพอทำบุญใส่บาตรเสร็จก็ลองไปไหว้ที่วัดของหลวงพ่ออุตตมะที่สร้างฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มี เที่ยวน้ำตกด้วยนะครับ ก็